สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ThoMOneNight นะครับ เรามาเจอกันอีกแล้วนะครับกับ EP พิเศษนะครับนะ มากับพี่ต้อมมือทองนะครับเอาอีกแล้วนะครับ มีคนให้พี่มาสุ่มตัวนี้นะครับนี่มารีพาสซีฟรถถังนะครับกับ หิน748ก้อนนะครับ748ก้อนจะมาดูนะครับว่า พี่ต้อมจะเป็นยังไงต่อนะครับจะมือทองหรือมือเกลือนะครับ มานะเริ่มเลย นะครับ ง่วงนอนแล้วด้วยนะครับง่วงนอนแล้วด้วยโอ้โห2 คิว โหดไปไหมเนี่ย นะครับอ่ะกดเลยครับ3 2 1ซัดไปเลย นะ อัดหรือยังเนี่ยอัดแล้วนะโอเค เอา คือเขาอยากได้อะไรอ่ะ อยากได้ปีกเหรอ ใจแอนก็ดีเลยนะเนี่ย ไม่รู้แล้วกัน สุ่มต่อ ใช้ให้มาสุ่ม เกลือเลย นะ โอ้โหกี่ครั้งวะเนี่ย10 20อ่ะประมาณสุ่มได้ตั้ง30-40 ครั้งอ่ะกด ลุงมา ลุงมาไม่ถึงว่ะ ไม่ถึง จบที่ลุงไหนครับ อีกครั้งหนึ่ง เฮ้ยเฮ้ย ไปอีกอีกโอ้โห นึกว่าจะจบไวคลิปนึกว่าจะจบไว ยาวๆไป ยาวๆไป ไม่เอาหนู เฮ้ย up level เขาจะ up level ป่ะเนี่ย เฮ้ยจะไป up level ป่ะ พี่ไม่รู้นะว่าเขาจะ up level เปล่า นะครับ เดี๋ยวพี่ขอดูทีมเขาก่อน ทีมเขาโอ้โห งั้นเดี๋ยวพี่ นี่ยังไงดีวะเนี่ย ได้สมองอ่ะเอาสมองมา up level ก็ดีนะ ถ้าพี่ถือว่าไม่รู้กันพี่ขอสุ่มไปสักประมาณ400แล้วกัน นะครับถ้าเหลือ400เหลือประมาณ300เมื่อไหร่ ได้สีส้มอันถ้าพี่คิดว่าได้สีส้มกลับมาไม่เกลือพี่หยุดเลยนะครับ นะ ไปต่อเอาลุงสักอัน สมองเนี่ยอยากเอาไว้ up level นะเป็นพี่พี่จะเก็บไว้ up level แล้ว นะแต่พี่ไม่รู้นะครับเพราะว่าเป็น ID น้องเขา ปั๊บลุงเอาก๊อตเลยก็ได้เอาก๊อตเลยก็ได้โชว์ดิ ก๊อตไปเลย โอ้ยลุงเต็มเลยว่ะ โอ้โหแต่หลังๆไม่มีลุงเลยเอาก๊อตเลย กะโหลกก็ได้กะโหลกนี่จบเลยนะกะโหลกนี่จบเลยนะ เอ็ดกะโหลกลุง มาแล้วเอ็ดอย่าเลยเลยโอ้โห หยุดก่อนก็ได้เอ็ด โอ้ย568ไม่เอา นึกจะกลับมารถถังอีกแล้ว ใช่ปะ ผี พี่เก่งชิบหายเลยไม่หยุดที่ผีวะ ไม่กลับมาที่สมองอีกแล้วอ่ะ คือมันแบบเนี่ยมันสมองสองรอบอ่ะเสียดายหินมากเลยอ่ะ เสียดายหินมากเสียดายหินมาก เป็นผมผมหยุดไปแล้วนะเนี่ย แต่ไม่รู้นะเพราะมันไม่ใช่ผมอะดิ เสียดายหินชิบหายเลยอ่ะ ถ้าถามว่าตอนแรกอ่ะผมเอาตัวเนี้ยได้แจแอนแล้วผมไปสุ่มตัวเนี้ยได้สมองตัวนี้ได้สมองนี่ผมปั้นให้น้องเขาปั้นสองตัวนี้ได้เลยเนี่ย โอ้โหแล้วดูดิ ปัญหาคือแบบ สื่อสารกับน้องเขาไม่ได้อ่ะ โอ้ย สมองสองอัน ใจแอนเหรอไม่ใช่สตองหนึ่ง <coughs> ขอแบบครั้งเดียวกิ๊กกิ๊กครั้งเดียวกิ๊กกิ๊ก ครั้งเดียว กิ๊กไปเลย ลุงทั้งนั้นเลย ไม่เอาใจแอนโถ่ เอ้ย โอ้โหดูดิปีกสองอันแล้วเลยปีกสองอันแล้วเลยปีกดู เกือบแล้ว ครั้งนี้นะครับครั้งนี้ อ่ะวนก่อนวนก่อนวนก่อน วน วนวน แล้วก็ นี่ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยสตองสอง เอ้ย โอ้ยเหลือ300แล้วอะ พี่บอกแล้วนะถ้าเหลือ300ถ้าได้บัฟสีส้มอะไรมาพี่ขอหยุดนะเสียดายหินเนี่ยมัน โอ้โห โคตรมีค่าเลยนะหินน่ะเฮ้ยกะโหลกก็ได้นะกะโหลกอ่ะ กะโหลกก็ว้าวเลยนะ ผีผีเลยผีโอ้โหมาลงสปีด โอ้โห นึกว่าจะสมอง3รอบ โอ้ย ไม่ดีแล้วไม่ดีแล้วไม่ดีแล้ว โอ้เคยได้บัฟก๊อตด้วยวะเนี่ย ฮะ บัฟก๊อตมาอีกรอบนึง โชว์ไปเลย โอ้โห เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่ดีไม่ดี เสียดาย โอ้ย สมองหนึ่ง แอบหลังตู้ครับแอบหลังตู้แล้วกดกลางครับกลางบน ของดีๆจงมา มา หยุดหยุดโอ๊ยกะโหลกกะโหลกไปกะโหลกไปอีกนิดอย่าหยุดกะโหลก จะจบแล้วคลิปจะจบแล้ว โอ้ย โหพี่เงียบเลย ไปต่อไม่ถูก โอ้โหดูดิลุงมาเต็มเลยแต่ข้างหน้าไม่มีอะไรเลยแล้วโอ้โหมาจบที่โขก หัวทำไมของออกมาอย่างนี้วะไม่ออกท้ายๆบ้างวะ ซ้ายบนซ้ายบน ซ้ายบนพิฆาต ซ้ายบน ซ้ายบนอย่าให้ผิดโอ้โหผิดหวังเลยกู แอบหลังตู้แล้วเนี่ยแอบหลังตู้แล้ว ครั้งนี้แหละ เอาดิ ปีก อย่าโอ้โหอย่าอยู่ตรงนี้สิโอ้ยสมองสองสมองสาม ไม่ผ่านจากไอ้สมองสักทีว่าโอ้โหสีเหลืองเต็ม ลุง ไม่มีลุงโอ้โหลุงถุงเงินสอง ขอครั้งเดียวกิ๊กกิ๊กขออีกครั้งเดียวแบบกิ๊กกิ๊กเลย ลุงเยอะๆหน่อยลุงเยอะๆไม่มีลุงเลย ยังไม่หมดหวังยังไม่หมดหวัง นะครับ ยังไม่หมดหวังตัว E เต็มๆหน่อยขอตัว E แบบฟิตๆเลย E เต็มๆเลย ลุงเยอะๆข้างหน้าเอ็ดเอ็ดไปให้ถึงเอ็ด โอ้ไม่ถึงเอ็ดวะ อีกสองครั้งสุดท้าย โอ้ โอ้โห กะโหลกหนึ่ง เนี่ยบอก โอ้ไม่ลุ้งเลยครั้งสุดท้ายมาจบคลิปนะครับจบคลิปนะครับ ใช้สูตรไหนกัน ไม่มีสูตรแล้วล่ะ กดตัว A โอ้โห เกลือเลย จบแล้ว อือหือ โอ้ย โอ้ถ้าเก็บเอาสมองแล้วก็เอาไปแบ่งให้ตัวนี้ตัวนี้จะดีกว่าเนี่ย ดูดิ โอ้โห จาก2คิวเหลือ 1.2 คิว หิน700ก้อน นะครับ อันนี้ดูเป็นข้อมูลเลยนะครับ นะ ความเกลือไม่เข้าใครออกใครนะครับ นะ โอ้โห ดูดิ โอกาสออก 1.3 1.3 ไม่ออกเลย เกลือมาก ได้ใจแอนมาปุ๊บได้ใจแอนครั้งที่2คือดวงมา มาปุ๊บดวงมาเลยอะ มาปุ๊บได้ใจแอนได้สมอง2รอบอะนะ แต่คือเขาอยากได้บัฟลุงอะพี่แบบโอ้โห มันยากจริงอะบัฟลุงอะนะครับ ก็ใครที่มาดูถึงมาดู <laughs> ดูมาถึงตอนนี้แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ ยังไม่กดติดตามฝากกดติดตามด้วยนะครับนะ อย่าลืมนะครับ นะถ้าใครสนใจอยากจ้างพี่ฟาร์มนะครับ ติดต่อได้ที่ Discord และ Facebook ได้ตลอดเวลานะครับ ขอบคุณที่มาดูกันนะครับ สวัสดีครับ
ทูตสวรรค์ที่มาเพราะลูกซองสู้จนกว่าจะได้ใช้ฉันไม่แค่อะไรแม้สู่สวรรค์จะลืมแต่ฉันทิ้งความคิดนั้นไปเพื่อจะเคียงข้างเธอขอแค่เพียงได้เจอฉันปรารถนา จะอยู่ ใช้ชีวิตไม่ใช่รอตายฉันจะอยู่ และจะซ่อนซ่อนซ่อนปีกฉันเอาไว้ ข้างใน คน